เรื่องเล่าเช้านี้แปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีสวัสดีครับคุณเอกราชครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
คุณเอกราชหนึ่งตุลานะฮะไปได้ที่องค์การเภสัชกรรม
อ๋อ
มีอะไรอ่ะ
เขาดีเดย์ขายนะฮะผลิตเองราคาถูกปกติที่คุณเคยไปซื้อเนี่ยเม็ดละสองร้อย
เออ
อันนี้เขาเม็ดหนึ่งถ้าเป็นห้าสิบมิลลิกรัมเม็ดละยี่สิบห้าบาท
อืม
ถ้าร้อยมิลลิกรัมเม็ดละสี่สิบห้า
เริ่มหนึ่งตุลาคมนี้ได้รับการรับรองจากอย.เรียบร้อยค่ะ
บอกพี่มาซิว่ายาอะไรน้อง
ยาแก้การเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ
โอ้โห ดูถูก
เอาก็คุณถามหาอยู่
อะไรยาแก้มียาลดหรือเปล่า
เอาไป เอาข่าวไป
<laughs> เออแต่เห็นว่าต้องมีใบสั่งจากแพทย์ถึงจะซื้อได้ใช่ไหมคะ
โอ้โห
เออ <laughs> คุณพี่ต้องไปให้คุณหมอวิเคราะห์ก่อนนะคะ
ไร้ค่าสิ้นดี โอ้โหน้อง
อ่ะ
พูดแบบนี้
ไปเริ่มเลยฮะแชมเปี้ยนลีกเมื่อคืนที่ผ่านมาครับ
อ่ะทีมอังกฤษสองทีมที่ลงเตะเมื่อคืนนี้คือเชลซีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเชลซี เสมอขณะที่แมนยูชนะหวุดหวิดนะครับในกลุ่ม E เชลซีเจอกับยูเวนตุสที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เกมนี้ฮีโร่เชลซีก็คือออสการ์นะครับนักเตะทีมชาติบราซิลดาวรุ่งค่าตัว ยี่สิบห้า ล้านปอนด์นี่แหละเมื่อคืนนี้ลงเล่นตัวจริงนัดแรกครับและทำคนเดียวสองประตูให้เชลซีนาที สามสิบเอ็ด กับ สามสิบสามนะครับลูกสองที่สุดยอดถ้ากลับตัวยิง ผ่านบุฟฟอนเสียบสามเหลี่ยมเสาแรกนะครับเชลซีนำก่อน สองศูนย์ แต่นาที สามสิบแปด อาร์ตูโรวิดาลยิงตีไข่แตกให้ยูเว่ไล่เป็น สองหนึ่ง และนาที แปดสิบ ฟาบิโอกวายาเรล่านะครับ ลงเป็นตัวสำรองตีเสมอกับยูเวนตุสเป็น สองสอง แบ่งไปทีมละหนึ่งคะแนนนะครับไอ้ลูกเสมอ สองสองนี่จอห์นเทอร์รี่พลาดไปหน่อยประกบไม่ค่อยดีนะครับก็เลยต้องแบ่งแต้มทีมละหนึ่งคะแนนเชลซีสองยูเว่สองนะครับหลังจบเกมโรเบโต ดิมัตเตโอกุนซือเชลซียกย่องออสการ์ว่าเล่นได้ perfect สมบูรณ์แบบโดยเฉพาะลูกสองยิงได้สุดยอดครับเกมนี้ถ้าเชลซีได้ลูกสามก็น่าจะปิดเกมไปแล้วนะครับแต่ยูเวนตุสก็เป็นทีมชั้นเยี่ยมผลเสมอถึงน่าผิดหวังแต่ก็พอรับได้นะครับอีกคู่หนึ่งในกลุ่มนี้ชาร์เตอร์โดเนตชนะนอตเชลัน สองศูนย์ ส่วนแมนยูลงเตะในกลุ่ม เอช นะครับเอาชนะกาลาตาสรายหนึ่งประตูต่อศูนย์ได้ประตูชัยแค่นาทีที่เจ็ดจากไมเคิลคาริกลุยลูกนี้เข้าไปยิงนะครับหลังจากนั้นยังน่าจะได้ประตูเพิ่มกันอีกหลายครั้งนะครับ แมนยูนี่ได้จุดโทษนาที ห้าสิบสองนะครับจากลูกที่ราฟาเอลโดนทำฟาวล์แต่นานี่ยิงไม่เข้าขณะที่กาลาตาสรายเล่นดีนะครับยิงชนเสาชนคานสามหนนะครับอีกครั้งก็น่าจะได้จุดโทษจากลูกที่เนมันยาวิลิชทำฟาวล์อูมุตบุลุตแต่กรรมการไม่เป่าจบเกมแมนยูชนะ
อืม ครับ
หนึ่งศูนย์ นะครับเซอร์อเล็กซ์คุมทีมชนะเกมแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นนัดที่ หนึ่งร้อยเซอร์อเล็กซ์บอกเกมนี้สามแต้มสำคัญสุดครึ่งแรกแมนยูเสียบอลง่ายเกินไปนะครับ และกาลาตาสรายก็สวนกลับดีมากแต่ครึ่งหลังแมนยูเล่นรับแน่นขึ้นและน่าจะยิงได้อีกถึง สี่ห้า ประตู ขณะที่ฟาติเตริมของกาลาตาสรายนะครับผิดหวังที่แพ้แต่ดีใจกับสปิริตของลูกทีมนะครับเล่นได้สูสีกับแมนยูและเกือบจะมีคะแนนกลับบ้าน
แค่นัดแรก
ใช่อีกคู่หนึ่งของกลุ่มนี้บราก้าแพ้ครูซไป สองศูนย์ นะครับส่วนคู่อื่นกลุ่ม F บาเยิร์นมิวนิกชนะบาเลนเซีย สองหนึ่ง ลิวแพ้บาเต้บอริซอฟ สามหนึ่ง กลุ่ม G บาร์เซโลนาเอาชนะสปาร์ตักมอสโก สามสอง นะครับสปาร์ตักแซงนำ สองหนึ่ง ในครึ่งหลังด้วยแต่เมสซี่ยิงสองประตูให้บาร์ซ่าแซงกลับมาชนะ
เอาอีกแล้ว โอ้โห
อีกคู่หนึ่งเซลติกเสมอเบนฟิก้า ศูนย์ศูนย์ ครับ
เมสซี่อีกแล้วเหรอ
เกือบไปอะบาร์ซ่าน่ะโอ้โห
เอาต้องได้เมสซี่มากู้ชีพอีกแล้ว
เออต้องต้องยิงสองประตูแล้วครับ
ไหนๆก็ไหนๆพูดถึงเมสซี่ละ
ไปดูเมสซี่ที่เวมบลีย์เราจะฮะไปทำอะไรที่เวมบลีย์ในคืนที่บาร์ซ่าลงแข่ง
เอา
นะ ไปปรากฏตัวที่เวมบลีย์อันนี้เป็น <laughs> ชูมือหราเลย
คุณ
มันคือหุ่นขี้ผึ้งเลียวเนลเมสซี่นะครับ
อ๋อเหมือนนะ
เอาไปเปิดตัวที่สนามเวมบลีย์เพื่อเป็นเกียรติแก่เมสซี่นะครับที่เคยพาบาร์ซ่าชนะแมนยูคว้าแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด
เอา
นะครับ <laughs> หุ่นเมสซี่เนี่ยใช้เวลาสร้าง สี่ เดือนงบเจ็ดล้านหกแสนบาทนะครับเนี่ยฮะ
อ๋อ
ชูมือทั้งวันทั้งคืนนี่แหละเสร็จแล้วเขาจะไป
ฮะ
ไปตั้งโชว์ที่มาดามทุสโซในลอนดอนนะครับตั้งแต่อาทิตย์นี้เป็นต้นไปใครอยากไปดู เมสซี่ไปลอนดอนช่วงนี้ก็ก็แวะไปได้นะนะครับ
อ้าวไปดูฮะ ไปดูพรีวิวคืนนี้บ้างถ้วยเล็กยุโรปนะฮะยูโรป้าลีก
อ๋อคืนนี้ลงเตะแล้วนี่
ใช่ไง
เออ ลิเวอร์พูลกับสเปอร์รวมทั้งนิวคาสเซิลจะลงเตะยูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มคืนนี้นะครับลิเวอร์พูลอยู่ในกลุ่ม A ไปเยือนยังบอยส์ของสวิตเซอร์แลนด์เบรนดันโรเจอร์สพักตัวจริงเพียบนะครับไม่มีหลุยส์โซเรสไม่มีเปเป้เรน่าไม่มีเจอราร์ดไม่มีจอร์เลนนะครับเก็บไว้เจอแมนยูวันอาทิตย์
แดงเดือด
ผู้รักษาประตูจะใช้แบรดโจนส์ลงเป็นมือหนึ่งแล้วก็จะใช้ดาวรุ่งอย่างพวกซาเมตเยซิลซูโซคอนเนอร์โคดี้อดัมมอร์กันนะครับ ลิเวอร์พูลไม่เคยแพ้ทีมจากสวิสมา สี่สิบ ปีเต็มนะครับก็
ก็ที่ไม่ชนะใครมาสี่นัดติดเนี่ยสถิติร้อยปีเลยนะฮะถูกทำลายอ่ะ
น่าดูล่ะ ทำลายมาแล้ว <laughs> สี่ร้อยปี
สี่สิบเรื่องเล็ก
ส่วนในกลุ่ม J ท็อตแนมฮอสเปอร์เจอลาซิโอนะครับคู่นี้มันแน่สเปอร์ตัวเจ็บเยอะนะครับไม่มีอเดบายอเจ็บเป็นเข่าเจคลิเวอร์มอร์ยูนิสคาบูเบอร์โนอาซูเอคอตโตเจ็บหมดนะครับผู้รักษาประตูน่าจะให้อูโกโยริสลงตัวจริงนัดแรกนะครับกุนซืออันเดรวิลัสโบอัสบอกเอาจริงกับรายการนี้ส่วนนิวคาสเซิลไปเยือนมาริติโมนะครับสามทีมจากอังกฤษนะ
อ่ะไปดูบอลไทยกันบ้างเมื่อคืนนี้โตโยต้าลีกคัพนะฮะสนุกมาก
โตโยต้าลีกครับรอบแปดทีมนัดที่สองเริ่มจาก บี ซี เทโรศาสนาคบบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับนัดแรกเสมอ หนึ่งหนึ่ง บ้านบุรีรัมย์นัดนี้สเวนยอรันนิลสันก็มั่นใจแล้วครับเทโรเล่นในบ้านตัวเอง จริงๆมันเป็นเกมที่ เทโรเสียดายมากท่านผู้ชมนาที สี่สิบสี่ ดูครับเทโรขึ้นนำก่อนจากเคลตันซิวานะครับซัดลูกนี้ผ่านศิวรักษ์เทศสูงนาน เอ่อเทโรขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ในครึ่งแรกศิวรักษ์หมดสิทธิ์นะครับลูกนี้ ครึ่งหลังนาทีห้าสิบสามเทโรหนีไปเป็นสองศูนย์จากคนเดิมนะเพลตันนั่นแหละครับเท่ากับเล่นกันสองนัดเพลตันยิงบุรีรัมย์สามลูกนะครับเนี่ย
โอ้โห
หนีไป สองศูนย์ แล้วนะครับ
คนเดียวเลยอ่ะ
รวมสองนัดเนี่ยเทโรนำไปถึง สามหนึ่ง
แต่แต่แต่
แต่บุรีรัมย์เป็นทีมที่เหนียวแน่นครับโดยชมกอรันโยโควิชมงลูกนี้ตีไข่แตกนาทีเจ็ดสิบสามไล่มาเป็น สองหนึ่ง เนี่ยสเวนจดใหญ่เลย
ยุ่งกันนะฮะเพราะถ้าตีเสมอนี่ตกรอบไปนะฮะ
<laughs> แล้วช่วงทดเวลา ทดสี่นาทีดูว่าตีเสมอได้นะครับจากปทุมชูทองนะครับยืนโล่งๆเลยฮะ
เสียสมาธิ
เอ ออันนี้น่าจะเป็นโอกาสสุดท้ายของบุรีรัมย์ในเกมนี้แต่เขาแบบ
ใช่
อืม
ทำได้สำเร็จ
ฮะ
นะครับ
ก็ต้องยอมรับแหละครับ
เสมอ สองสอง ครับรวมสองนัด สามสาม จริงแต่บุรีรัมย์เข้ารอบเพราะยิงประตูนอกบ้านได้มากกว่านะครับ
อืมค่ะ
คือบอลมันต้องเล่นถึงวินาทีสุดท้ายจริงๆนะครับไปดู ที โอ ที เอส ซี เจอกับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนะครับนัดแรกพลิกล็อก ที โอ ที บุกชนะ สองหนึ่ง อันนี้กลับมาเล่นในบ้านตัวเอง เมืองทองต้องลุยนะครับและขึ้นนำก่อนจากฟรีคิกของมาริโอยูรอฟสกี้นะครับนาทีสามสิบห้า หนึ่งศูนย์ครับเมืองทอง แต่นำแค่สามนาทีนะครับก็โดนตีเสมอจากลูกนี้นะครับโรโดยุปฟาวโนวิชมงย้อนสอนเข้าไปนะครับตีเสมอกับ ที โอ ที เป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ประกิตดีพร้อมเปิดสวยนะครับ ครึ่งหลังนาทีแรกฟาวโนวิชคนเดิมนั่นแหละครับชิปลูกนี้ผ่านกวินเข้าไปอีกทำให้ ที โอ ที แซงนำ สองหนึ่ง เอา
อืม
หน่วยนี้เก่งนะครับโรโดยุปฟาวโนวิช แต่เมืองทองก็กลับมาเสมอ สองสอง นาทีหกสิบสี่นะครับจากปาโลรันเจลเป็นลูกที่ธีรศิลป์โยนให้นะครับจบเกมเสมอ สองสอง รวมสองนัด ที โอ ที เอส ซี ชนะ สี่สาม เข้ารอบรองชนะเลิศเมืองทองตกรอบครับ
ต้องเรียกว่าพลิกล็อกนะฮะ
ใช่อีกคู่หนึ่งวัวชนยูไนเต็ดชนะราชบุรีมิตรผล หนึ่งศูนย์ แต่รวมสองนัดราชบุรีชนะ สองหนึ่ง ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศไป
อันนี้เป็นบอลลีกคัพนะฮะโตโยต้าลีกคัพ
ใช่ครับ
อ่ะ นี่แหละฮะ ไม่เป็นไรแพ้ปีหน้าก็แก้ตัวใหม่
ใช่
อ่ะปิดท้ายนะฮะไปดูชายชาวอินเดียคนหนึ่งทำสถิติโลกกินเนสด้วยการลากรถไฟหนัก สี่สิบเอ็ด ตันที่รัฐเวสต์เบงกอลโดยใช้ผม
อืม คือมันเป็น toy train นะคะ เป็นรถไฟไอ้น้ำขนาดเล็กดูเหมือนเป็นของเล่น แต่ว่าน้ำหนักของมันจริงๆเนี่ย สี่สิบเอ็ด ตันค่ะ ผู้ชายคนนี้คือเซเลนรอยนะคะ เป็นคนขับรถไฟอายุ สี่สิบห้า ปี เขาใช้ผมของเขานี่แหละค่ะในการลากรถไฟ กะว่าจะได้เป็นสถิติโลกนะคะ และแล้วเขาก็ทำสำเร็จเขาลากหัวรถจักรไอ้น้ำพร้อมกับตู้รถโดยสารอีก สี่ ตู้ที่ไม่มีผู้โดยสารเนี่ยเคลื่อนที่ไปบนทางรถไฟระยะทางเนี่ยสองเมตรครึ่งนะคะ ผู้ชมเยอะแยะเลยที่ร่วมรอรุ้นนะคะ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยเขาใช้ผมลากรถบรรทุกหนึ่งคันกับรถบัสอีกสองคัน
ก่อน อะไรมาเยอะนะคะ อีกสักสิบถึง ช่วยเอาผมเนี่ยลากจะได้เสียงให้ประเทศ
คือ